สวัสดีครับ วันนี้กลุ่มของผมจะมานำเสนอบทที่ 7 นะครับ เรื่องเสียงและการบันทึกเสียงครับ ทำไมเสียงถึงสำคัญ เสียงคือองค์ประกอบพื้นฐานที่มีอิทธิพลโดยตรงกับการรับรู้ อารมณ์บรรยากาศ และประสบการณ์โดยตรงของสื่อครับ เสียงสู่ดิจิทัลนะครับ เริ่มด้วยคลื่นเสียง เป็นเสียงแบบอิเล็กทรอนิกส์ที่เคลื่อนที่ผ่านอากาศครับ ไปไดอะแฟรมสั่นคือคลื่นเสียงกระทบไดอะแฟรมทำให้เกิดการสั่นสะเทือน ไปสู่สัญญาณไฟฟ้า การสั่นถูกแปลงเป็นสัญญาณไฟฟ้าอิเล็กทรอนิกส์ครับ แล้วก็ไปสู่ ADC converter แปลงสัญญาณอิเล็กทรอนิกส์เป็นข้อมูลดิจิทัล แล้วก็มาเป็นข้อมูลดิจิทัลให้เราได้บันทึกตัดต่อและประมวลผลต่อครับ สามประเภทหลักของไมโครโฟนนะครับ มี 3 แบบได้แก่ 1. Dynamic Microphone จุดเด่นคือแข็งแรงทนทาน ทนต่อแรงกระแทกเหมาะกับงานสดครับ 2 คือ Ribbon Microphone นะครับ จุดเด่นคือเสียงธรรมชาตินุ่มนวลใกล้เคียงกับเสียงจริง มีความละเอียดสูงครับ 3 คือ Condenser Microphone นะครับ จุดเด่นคือเสียงคมชัดและละเอียดสูง คุณภาพมากสุดใน 3 อันครับ รูปแบบการรับเสียงนะครับ มี 2 แบบคือ รับเสียงจากทุกทิศทาง แล้วก็รับเสียงจากด้านหน้านะครับ ความต่างคือ รับเสียงจากทุกทิศทางเหมาะกับการบันทึกหลายคน จากบรรยากาศรอบข้างสร้างความเป็นธรรมชาติ รับเสียงจากด้านหน้า เหมาะกับการลดเสียงจากด้านข้างและหลัง โฟกัสที่แหล่งกำเนิดเสียง ลดเสียงรบกวนได้ดีครับ ความต้านทานที่ต้องรู้นะครับ ความต้านทานไฟฟ้ามีผลต่อคุณภาพสัญญาณ โดยเราจะแบ่งเป็น 3 อย่างก็คือ ความต้านทานต่ำ ระดับกลาง และก็สูงนะครับ ความต้านทานต่ำนะคือเหมาะกับระดับมืออาชีพ ส่งสัญญาณไกลได้ ลด noise ได้ดี ระดับกลางคือใช้งานทั่วไปราคาประหยัด มี noise ปานกลางครับ ระดับสูงคือราคาถูก รับ noise ง่าย แล้วก็ใช้สาย unbalance ครับ การจัดวางไมโครโฟนแบบมืออาชีพนะครับ มี 3 แบบคือ 1. On Camera ไมโครโฟนที่ปรากฏในภาพคือมักเป็นแบบ Handheld รับเสียงแบบ Omnidirection หรือ Condition ต้องรักษาระยะห่างให้คงที่ 2 คือ Lavalier Microphone นะครับ ก็คือเป็นไมค์หนีบปกเสื้อขนาดเล็ก ติดหรือซ่อนได้ดีครับ เอาไว้ให้ใช้ของผู้พูดที่เคลื่อนไหวได้อิสระ ภาพดูเรียบร้อยมืออาชีพ แล้วก็ 3 คือ Off Camera Microphone นะครับ เป็นไมโครโฟนที่ไม่ปรากฏในภาพ ติดตั้งไว้กับไมค์บูม ยื่นเข้าใกล้แหล่งเสียง ได้เสียงคุณภาพสูงครับ วิธีการเลือกไมโครโฟนอย่างไรให้เหมาะสมนะครับ ปัจจัยในการเลือกคือ ลักษณะงาน ประเภทงาน สภาพแวดล้อม ความต้องการด้านภาพและเสียง งบประมาณของแต่ละบุคคลครับ ปัญหาเสียงที่พบบ่อย เสียงแตก สาเหตุเกิดจากการบันทึกเสียงดังเกินขีดจำกัดของการรับระบบครับ แนวทางป้องกันคือ ปรับระดับเกนให้เหมาะสม ควบคุม volume อย่างระมัดระวัง ตรวจสอบระดับสัญญาณก่อนบันทึกครับ 2 คือ noise ก็คือสัญญาณรบกวนครับ ประเภทก็คือพวกแอร์ พัดลม ระบบไฟฟ้า สายสัญญาณครับ วิธีลด noise คือ เลือกอุปกรณ์คุณภาพดี ใช้สายสัญญาณที่เหมาะสม แล้วก็ควบคุมสภาพแวดล้อมครับ
Audio Compression การบีบอัดอย่างไรให้มีคุณค่า การบีบอัดเสียงช่วยลดปริมาณข้อมูล ประหยัดพื้นที่จำกัด ประหยัดพื้นที่จัดเก็บและแบนด์วิดท์ Lossy Compression ตัดข้อมูลบางส่วนทิ้งถาวรในรูปแบบ MP3 AAC OGG ประหยัดพื้นที่มาก ผู้ฟังทั่วไปรับรู้ไม่ได้ เหมาะสำหรับการเผยแพร่ออนไลน์ Lossless Compression ไม่ทำให้ข้อมูลเสียหาย ในรูปแบบ WAV เป็นต้นไป กู้คืนข้อมูลได้ครบถ้วน คุณภาพสูงสุดเหมาะสำหรับสายงานมืออาชีพ มิติของเสียงจากสเตอริโอสู่ Surround Stereo Sound ลำโพงสองตัวซ้ายขวา สร้างทิศทางเสียงพื้นฐาน จำลองสภาพแวดล้อมเบื้องต้น เหมาะสำหรับผู้ใช้งานทั่วไป Multi Channel Surround ลำโพงสี่ตัวขึ้นไป วางรอบพื้นที่ทำให้เสียงสมจริง ครอบคลุมทุกพื้นทุกทิศทาง ต้องวางแผนอย่างละเอียด Dolby Digital and Atmos ระบบเสียง 5.1 7.1 และเพิ่มมิติความสูง ลำโพงหลายตำแหน่ง มิติเสียงแบบ 3 มิติ สมจริง ประสบการณ์ใกล้เคียงกับของจริงมากที่สุด Dolby Atmos นิยามใหม่ของเสียง 3 มิติ Dolby Atmos เพิ่มมิติความสูงให้ระบบเสียง สร้างประสบการณ์ที่เสมือนจริงที่สุด เสียงเคลื่อนที่ในรูปแบบของ 3 มิติ ลำโพงติดเพดานช่วยให้เพิ่มมิติเสียงในแนวดิ่ง เทคโนโลยี Object Based Audio ใช้ในโรงภาพยนตร์และสตูดิโอชั้นนำ เปรียบเทียบระบบเสียงต่างๆ เสียงโมโนคือมีหนึ่งช่องทางเสียง เรียบง่ายราคาถูก เช่นวิทยุหรือโทรศัพท์ สเตอริโอมีสองช่องทางเสียง มีทิศทางเสียงที่ดี คุณภาพที่ดี เหมาะสำหรับเพลงและพอดแคสต์ Surround 5.1 มี 6 จำนวนช่องเสียง เสียงรอบทิศสมจริง เหมาะกับการดูภาพยนตร์หรือเล่นเกม Surround 7.1 มีจำนวน 8 ช่องทางเดินเสียง ละเอียดขึ้น ครอบคลุมมาก เหมาะสำหรับโรงภาพยนตร์หรือโฮมเธียเตอร์ Dolby Atmos มี 10 ช่องทางการเดินเสียง3 10 ช่องทางการเดินเสียงขึ้นไป เสียง 3 มิติ มีความสูง เหมาะกับโรงหนังพรีเมียมหรือสตูดิโอ เคล็ดลับสำหรับการบันทึกเสียงคุณภาพสูง คือเตรียมตัวก่อนบันทึก ตรวจสอบอุปกรณ์ ทดสอบระดับเสียงก่อน เช็คแบตเตอรี่ทุกครั้ง ควบคุมสภาพแวดล้อม ปิดเครื่องใช้ไฟฟ้าที่ไม่จำเป็น หาห้องที่เงียบที่สุด ใช้ฉากกั้นเสียงถ้าเป็นไปได้ จัดวางไมโครโฟนอย่างถูกต้อง เลือกตำแหน่งที่เหมาะสม รักษาระยะห่างให้คงที่ ระวังเสียงสะท้อนจากผนัง ตรวจสอบขณะบันทึกก็คือใส่หูฟังมอนิเตอร์ สังเกตระดับสัญญาณ จดบันทึกปัญหาที่พบ สำรองข้อมูลคือบันทึกสำรองทันที เก็บไฟล์ต้นฉบับแยกไว้ ตั้งชื่อไฟล์ให้เป็นระบบ ตัดต่อและปรับแต่งลด noise และ hum ปรับ EQ ให้เหมาะสม แล้วก็ทำ normalization สรุปก็คือหลักการสำคัญของเสียงมัลติมีเดียคือ 1. เสียงมีความสำคัญเท่าภาพ คุณภาพเสียงต่ำทำลายคุณค่าของงานทั้งหมด 2 คือเลือกอุปกรณ์ที่เหมาะสมกับงาน ไมโครโฟนแต่ละชนิดมีจุดเด่นและจุดด้อยที่ต่างกัน ควบคุมสภาพแวดล้อมให้ดีก็คือป้องกัน noise แล้วก็ distortion ตั้งแต่ต้นทาง 4 ก็คือเข้าใจเทคนิคการบันทึก การจัดวาง การตั้งค่า มีผลต่อคุณภาพมาก 5 คือใช้เทคโนโลยีให้เหมาะสม compression และ surround sound เพิ่มประสบการณ์ การผลิตเสียงคุณภาพสูงต้องอาศัยความรู้ เทคนิคความเข้าใจ ความใส่ใจทุกรายละเอียด